สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube Channel โต๊ะพัง วิเคราะห์วิจารณ์มวยชี้ตัวดีตัวเด็ด จันปัดโต๊ะพังดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองแล้วของวันนี้ นะครับ ก็อยู่กับวันลุมพินีหนึ่งร้อยสิบห้า เช่นเคยนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คู่เอกคู่รองคู่อะไรบอกกันไปในคลิปที่แล้วและของวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ ก็คลิปคลิปที่ผ่านมาวิเคราะห์วิจารณ์คู่อูเบตฮาเซนกับเพชรนาเคียนไปนะครับ ก็เมื่อช่วงที่ผ่านมานี้เองนะ เดี๋ยว ต่อเนื่องเลยนะครับ ก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ในคู่ ที่ห้า นะครับ เป็นมวยไทยรุ่นใหญ่มั่ง รุ่นไลท์เวทนะครับ มักซิม บักทินนะกับทางด้านแชร์แมงโปโกมูนะครับ หรือเจ้ามังกรดำ เอ็น เอฟ ลูกสวน นะครับ อ่ะก่อนจะเข้ารายการอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Channel โต๊ะพังให้ผมด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะต่อเนื่องกันไปนะครับ กับคู่ที่ห้า มวยไทยรุ่นไลท์เวท มักซิม บักทิน กับทางด้าน แชแปงโปโกมู เป็นรัสเซียเจอกับทางด้าน อ่าฝรั่งเศสนะครับ ลูกครึ่งกินีหรือเปล่าวะใช่แหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลนักมวยกันก่อนนะ เรามาดูกันที่แชแมงโปโกมูกันก่อนนะครับ แชแมงโปโกมูส่วนสูง หก ฟุต หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนเป็นชาวกินีลูกครึ่งฝรั่งเศสนะครับ อายุ ยี่สิบห้า ปี ซ้อมอยู่ เอ็น เอฟ ลูกสวนนะ แต่ขอแก้ไขข้อมูลนิดนึงนะครับ ส่วนสูงเนี่ยน่าจะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะ เพราะวันที่ชกกับเต็งหนึ่งเนี่ย เขาเขาในรายการเนี่ยเขาแจ้งว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเซน นะครับ ตรงนี้ข้อมูลอาจจะผิด นะ อาจจะอัปเดตยังมาไม่ตรงนะครับ มาชกในรายการวันหนึ่งครั้งแพ้แพ้น็อกยกที่สองให้กับเต็งหนึ่งแฟร์เทคนะวันลุมพินีหนึ่งร้อยแปดนะครับ อ่าก็แพ้น็อกไปนะอัตราการปิดเกม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาครั้งเดียวนะครับสำหรับทางด้าน แชร์แปงเนี่ย เขาเป็นนักชก street fight มาก่อน นะครับ แล้วก็พออายุ สิบแปด มั้ง ก็มาเริ่มชก ฝึก มวยไทย นะก่อนหน้านี้ก็เป็นคาราตงคาราเต้หรือศิลปะการต่อสู้อะไรต่างๆมากมายนะครับ ช่วงหลังมานี่รู้สึกจะ มาซ้อมอยู่ที่ เอ็น เอฟ ลูกสวนได้ประมาณสักปีเศษๆละ นะครับ รู้สึกว่าจะชกอยู่ในแถวแถว ราชดำเนินหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะตรงนี้ไม่แน่ใจอาจจะชกอยู่แถวแถวราชราชดำเนินนะครับเจ้าแชร์แปงโปโกมูนะก็ ดูฟอร์มไฟที่แล้วนะครับก่อนหน้านี้ดูฟอร์มจาก ตอนที่เขาชก street fight นะเคยชก สองหนึ่ง ด้วยนะชนะด้วยนะแต่ว่าคู่ชกเขาตัวเล็กกว่านะครับ ดูฟอร์มจากไฟที่แล้วนะชกกับทางด้านเต็งหนึ่งไฟที่แล้วเนี่ยได้เปรียบทางด้านเต็งหนึ่งค่อนข้างเยอะในเรื่องของรูปร่าง สูงกว่าเต็งหนึ่งเยอะอะเต็งหนึ่งตัวสูงกว่าไหล่หน่อยเดียวเอง นะครับแล้วก็มวลกล้ามเนื้อเนี่ยโอ้โหมัดกล้ามใหญ่กว่ากันเยอะนะดูแล้วไม่น่าชกกันได้อะแต่น้ำหนักเท่ากันนะครับเต็งหนึ่งเขาชอบชกรุ่นใหญ่ๆอย่างนี้อยู่แล้วนะส่วนตัวผมมองรูปร่างไม่น่าชกรุ่นนี้อะเต็งหนึ่งนะครับ วันนั้นเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีนะคือด้วยช่วงชกที่ยาวกว่านะครับแล้วก็ ด้วยรุ่นนี้มันมันใหญ่มันหนักอ่ะโดนเป็นร่วงเป็นหล่นอยู่แล้วแล้วช่วงชกเขายาวกว่านะครับก็ทิ่มหมัดตรงๆไปร่วงเลยนะยกแรกเนี่ย หล่นไปถึงสองนับ นะครับพอยกสองมาเนี่ยเป็นทางด้านเต็งหนึ่งเนี่ยกัดฟันบวกจริงๆกัดฟันบวกตั้งแต่ยกแรกแล้วคือหล่นลงไปสองนับปุ๊บแกขึ้นมาแกกัดฟันบวกเลยนะครับดีไม่ร่วงไปอีกนะพอขึ้นยกสองมา ก็มากัดฟันบวกพอดีจังหวะนะครับ เกี่ยวขาได้มั้งแล้วก็ฮุกขวาไปนะครับถ้าจำไม่ผิดนะไม่รู้ฮุกขวาหรือฮุกซ้ายเนี่ยแต่มันเข้าจุดพอดี นะครับร่วงลงไปลุกไม่ขึ้นเลยทีนี้ก้นหนักนะครับก็เลยแพ้น็อกทางด้านเต็งหนึ่งไป อ่าถ้าดูฟอร์มจากไฟท์ที่แล้วนะผมมองว่าถ้าเอาความเป็นมวยเนี่ยก็ถือว่าประมาณหนึ่งเพราะเขาเพิ่ง จะมา ซ้อมอยู่ค่าย เอ็น เอฟ ลูกสวนได้ประมาณปีเศษๆเองนะครับคือเริ่มฝึกมวยไทยตั้งแต่อายุสิบแปดปัจจุบันเขาอายุยี่สิบห้า นะก็ สัก เจ็ดปีนะครับแต่ว่า เพิ่งจะมาแบบเจอมวยไทยจริงๆจังๆเลยก็ประมาณปีเศษๆนะความเป็นมวยก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับอาวุธก็มีหมัดมีแข้ง นะแต่ว่าความเป็นธรรมชาติอะไรก็ยังยังไม่ดีเท่าที่ควรเนื่องด้วยเนื่องด้วยเป็นมวยใหญ่ด้วยแหละนะครับมันก็เลยไม่ ดูไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเหมือนมวยรุ่นเฟเธอร์เวทแบนตัมเวทอะไรเงี้ยชกกันนะนะสำหรับแชร์แปงโปโกมูนะครับ เอ่อเดี๋ยวเรามาดูคู่ชกของเขากันบ้างนะ มักซิม บักกินนะครับ มักซิม บักกินนะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดสาม ปอนด์ เจ็ดสิบหกจุดแปด กิโลกรัม ส่วนสูง หกฟุตสามนิ้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนชาวรัสเซีย อายุ ยี่สิบสอง ปี นะครับ ซ้อมอยู่มวยไทยยูยูเนียน นะ มาชกในรายการวันหนึ่งครั้งนะครับ ชนะฮาเวียอาปาริซิโอนะชนะน็อกยกแรกเลยนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีกับอีกสิบเจ็ดวิเอง แป๊บเดียวเอง นะ แม็กซิม บักทินเนี่ย เอ่อเป็นมวย แนวสไตล์เหมือนคิกบ็อกซิ่งอ่ะ นะครับ เป็นมวยเข้าออกรวดเร็วนะครับ แล้วก็ เขาเคยได้เหรียญทองแดงไออะไรวะ ไอ เอฟ บี เอ มั้ง มวย สากลสมัครเล่นอ่ะไอ้มวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์โลก นะครับ รู้สึกจะได้เหรียญทองแดงมานะ ก็ มีสถิติการชกที่สวยงามอ่ะดูเป็นเด็กมีของนะครับ แล้วก็ รวดเร็ว นะ อาวุธค่อนข้างหนักแรงนะผมดูฟอร์มการชก ที่เขาชกผ่านๆมานะ เออหมัดเขาออกได้รวดเร็วดี นะครับ ส่วนไฟต์ล่าสุดที่ชกในรายการวันเนี่ย วันนั้นเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าหมัดขวาหมัดนั้นมันจะ โหต่อยแล้วมันเหมือนแบบโดนโดนยาพิษอ่ะมันยังไม่ออกฤทธิ์ทันทีนะ มันออกฤทธิ์ แบบหลังจากนั้นอีกประมาณสักวิหนึ่ง นะ เมาอ่ะ นะครับ ถือว่าอาวุธออกได้ยังไม่ทันออกได้เท่าไหร่เลย แต่ก็ดู รุนแรงดีนะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นผมเห็นฟอร์มก่อนหน้านั้นมาแล้วนะก็ถือว่าชกได้ ดีเลยแหละนะ คือมวยรุ่นไลท์เวทเนี่ยหามวยเร็วๆยาก แล้วทางด้านแม็กซิมบักทินเนี่ยเขาค่อนข้างไวนะแต่ถามถึงเรื่องความเป็นมวยเนี่ย มวยไทยนะ อ่าอาจจะยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแนวคิกบ็อกซิ่งซะมากกว่านะแล้วก็ ลูกเตะพวก back kick อะไรพวกเนี้ยนะครับ มันจะไม่เหมือนพวก ศิลปะการต่อสู้แบบมวยไทยพื้นเดิมเงี้ยอย่างกวางเหลียวหลังอย่างเงี้ยกับ back kick ถ้าเป็นในคิกบ็อกซิ่งก็เป็น back kick ใช่ไหมล่ะ แต่ว่า ต่างชาติเนี่ย คุณลองไปดูแล้วกัน ถ้าถ้ากวางเหลียวหลังกับ back kick มันมันจะดูไม่ค่อยเหมือนกัน ถ้าเอาเหมือนเหมือนแบบท่าแบบเต้นรำอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นความสวยงามของ back kick มันจะดูสวยงามกว่า ดู smooth อ่ะแต่ถ้ากวางเหลียวเหลียวหลังเนี่ย มันก็จะดู แข็งแข็งดูแข็งแรง นะ ส่วนใหญ่ของต่างชาติก็จะเป็น back kick ซะมากกว่านะครับ ทางมักซิมบักทินเนี่ย เป็นมวยรวดเร็ว สไตล์คิกบ็อกซิ่ง footwork เข้าออกดีนะ และประเด็นอีกอย่างหนึ่งคือตัวใหญ่ นะครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด อ่ะวันนี้ นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเชิงลึกสักหน่อยนะครับ ข้อมูลเชิงลึกอยู่ที่แม็กซิม บักจินพอดี นะมาชกในรายการวันหนึ่งครั้งชนะน็อกยกแรกนะครับ สถิติรวมชนะสิบนะแพ้ศูนย์เสมอศูนย์นะอายุยี่สิบสองปีสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนนะครับ ซ้อมอยู่มวยไทยยูเนียนนะประเทศรัสเซียสถิติการออกอาวุธหน่อย ออกน้อยนะไฟที่แล้วผมว่ายังดูอะไรไม่เห็นสักเท่าไหร่หรอกขายไม่ได้เตะเลยอะนะออกอาวุธเพียงแค่ เจ็ดครั้ง ชนะน็อกเลยนะครับ เป็น บริเวณเฮดสี่ครั้งบริเวณลำตัวสามครั้งแค่นั้นเองนะครับอัตราการตั้งรับจับทางเนี่ยก็ พูดถึงก็โดนอาวุธพอสมควรอยู่นะมีโดนเตะขาบริเวณใบหน้าก็โดนแล้วแต่มันยังมันยังมองไม่เห็นอะไรหรอกสถิติตรงนี้มองมองอะไรไม่ออกนะครับก็ดูประกอบเฉยๆแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวดูดูทางด้าน แชร์แปงเปอร์เกอร์มูมั่งนะ ชื่อ อ่า อันนี้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอ่านอะไรเจอร์เมนนะแชร์แปงโปโกโมนะครับมาชกในรายการวันหนึ่งครั้งแพ้ให้กับเต็งหนึ่งนะครับแพ้น็อกยกที่สองนะสถิติรวมชนะสิบสี่ แพ้สามเสมอศูนย์นะครับ กระดูกกระดูกกระเดี่ยวจะดีกว่าทางด้านอ่า อะไรนะมักซิมบักกินไหมมักซิมบักกินชกมาสิบครั้ง อันนี้ชกชกมาสิบเจ็ดก็ดูมากกว่านะ อายุยี่สิบห้าสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับแต่จริงๆสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเออสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ ซ้อมอยู่ เอ็น เอฟ ลูกสวนนะสถิติการออกอาวุธอันนี้พอได้เห็นนิดนึงแหละนะครับ ก็ถือว่าแม่นนะครับเป็นมวย ตัวใหญ่ที่ออกอาวุธได้ค่อนข้างรวดเร็วนะหมัดออกได้รวดเร็วแต่เคลื่อนไหวไม่เร็วหรอก นะแต่ว่าการออกหมัดหมัดค่อนข้างไวนะแล้วก็มีบริเวณลำตัวบ้างนะเตะขาก็พอมีนะครับตั้งรับจับทางยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนใหญ่มวยใหญ่ๆเนี่ยก็จะเคลื่อนไหวช้านิดนึงนะครับก็จะรับอาวุธเยอะหน่อย นะแต่คนเก่งๆก็เก็บกันอาวุธดีๆก็บล็อกอาวุธเก่งๆประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูล เปรียบเทียบ ส่วนสูงนะครับ แก้ไขเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบกับหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดส่วนสูงเนี่ยเป็นทางด้าน แม็กซิมบัคทินเนี่ยสูงกว่าแล้วแม็กซิมบัคทินเนี่ยนะไฟท์ที่แล้วเนี่ยชกกับ ไออาพาริซิโออะไรเนี่ยมันสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะ อ่าแต่ว่าขึ้นเวทีไปดูไอ้เจ้าแม็กซิมดูไล่ๆกันหรือว่าอาจจะสูงกว่าหน่อยด้วยซ้ำ นะครับหรือเป็นเพราะว่าหัวฟูก็ไม่รู้นะ เออ ผมว่าตัวใหญ่เออวันนี้ทางด้าน แชร์แปงเนี่ยไม่ไม่ใหญ่กว่าเขาแน่แหละนะวันที่ชกกับเต็งหนึ่งเนี่ย อืมผมว่าสู้ได้เพราะว่าใหญ่กว่า นะครับวันนี้เจอคู่ชกตัวเท่ากันเลยนะเผลอๆใหญ่กว่าเขาด้วยนะ อ่าความคุ้นชินบนรายการพอๆกันนะแต่ว่าคนหนึ่งแพ้มาไงคนหนึ่งชนะมานะครับคนหนึ่งมันก็ขวัญกำลังใจดีอ่ะอีกคนหนึ่งมันก็แบบ ถ้าเป็นคนที่ใจสู้ๆหน่อยก็ไม่ไม่กลัวนะอยากจะเอาชนะมีแรงกดดันเพิ่มขึ้นนะครับส่วนถ้าเป็นคนฝ่อๆหน่อยก็คงจะแหยงๆเหี่ยวๆหน่อยนะวันนี้แต่โปโกมูคงไม่หรอกนะครับ อายุอานามก็เป็นทางด้าน แชร์แปงโปโกมูมากกว่านะยี่สิบห้ากับยี่สิบสองนะครับ ก็ ดูจะเต็มกว่านะทางด้าน โปโกมูกระดูกกระเดี่ยวก็น่าจะดีกว่านะครับสถานที่ฟิตซ้อมก็ เอ็น เอฟ ลูกสวนกับมวยไทยยูเนียนนะผมว่าสถานที่ฟิตซ้อมเนี่ยของทางด้านแชร์แปงโปโกมูจะดีกว่าเพราะว่ามันจะเป็น ลักษณะของมวยไทยมากกว่าแต่ว่าอย่างนี้ คืออาวุธความสวยงามในรูปแบบมวยไทยเป็นทางด้านแชร์แปงโปโกมูแน่นอนนะแต่ว่าพอเอามาใช้จริงเนี่ย เขาจะคุ้นชินกับอาวุธพวกนี้ได้มากแค่ไหนก่อนดีกว่าอ่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ อ่าอัตราการออกอาวุธก็มันเปรียบเทียบไม่ได้นะ อ่าเพราะว่าแชร์แปงเอ้ยแม็กซิมบักกินมันแป๊บเดียวนะ คนละไฟเองก็ดูประกอบไปแล้วกันนะครับประมาณนี้ อ่าอันนี้ตั้งรับจับทาง อันนี้ออกอาวุธ เอารูปมวยไปเลยนะรูปมวยดีกว่า คู่นี้เลทยังไม่เปิด พวกคู่แรกๆอ่ะมันจะมันจะยังไม่ค่อยเปิดมันจะไปเปิดคู่นี้ก่อน คู่ เอ่อเอกภาคอินเตอร์เป็นต้นไปอ่ะจนถึงคู่เอกอ่ะมันจะเปิดก่อนประมาณ วันพุธวันพฤหัสเนี่ยแหละส่วนไอ้คู่แรกๆเนี่ยประมาณสี่คู่แรกเนี่ย ห้าคู่แรกเนี่ยมันจะไปเปิดตามมาประมาณวัน พฤหัสช่วงกลางคืนอ่ะ คือเห็นเนื้อตัวนักมวยแล้วอ่ะวันนี้เลทยังไม่เปิดนะ แล้วผมคาดเดาลำบากมากเลยแต่ผมมองว่าทางด้าน โปโกมูไม่เป็นต่อมังกรดำไม่เป็นต่อแน่ๆนะครับเพราะว่าวันวันแรกที่ทางด้านไฟแรกนะ ที่เจ้ามังกรดำ เอ็น เอฟ ลูกสวนหรือว่าแชร์แปงโปโกมู เจอมาเนี่ยแพ้มาเนี่ย ก็คือเต็งหนึ่งแฟร์เทคซึ่งเต็งหนึ่งแฟร์เทคทุกคนรู้ ว่ารูปร่างเขาเป็นอย่างไร นะครับเหมาะสมที่จะชกรุ่นนี้หรือเปล่า อ่าคือรูปร่างของเต็งหนึ่งเนี่ยลงไปอีกสักรุ่นหนึ่ง เผลอๆอีกสองรุ่นยังได้เลย นะครับเผลอๆสวยเลยด้วยซ้ำนะแต่ว่า เขาเวทน้ำหนักเขาอยู่รุ่นนี้นะแชร์แป้งเนี่ยใหญ่กว่าเยอะ ยังเป็นรองเลย นะครับ คือความเป็นมวยเป็นรองแน่นะอันนี้วันวันที่เจอกับเต็งหนึ่งนะความเป็นมวยเป็นรองแน่ ความหนักแรงอ่ะ หลายคนยังมองว่าเต็งหนึ่งหนักแรงกว่าเลย แล้วเต็งหนึ่งก็ต่อยทางด้านแชร์แปงร่วงด้วยซ้ำ นะครับอันนั้นคือตัวเล็กกว่าแต่ต้องบอกว่ากระกระดูกมวยเนี่ยดีมาก นะต้องต้องแยกกันก่อน ครับความเป็นมวยกระดูกมวยที่แชร์แปงโปโกมูเจอมาเนี่ยดีมากๆนะถ้าเทียบกับ ตัวเขาเองแล้วเกรดมวยของเขาอะนะต้องบอกว่าเจอกระดูกแบบหินเลย ไม่ใช่กระดูกอะเป็นเหล็กเลยแหละนะครับ ส่วนรูปร่างเนี่ยมัน ลดหลั่นกันลงไปถ้าดูจากรูปร่างอย่างเดียวผมว่าห่างกันประมาณเวทสองเวทอะนะ ส่วนแม็กซิม นะแม็กซิมเนี่ย เออ เอ้ยเรามา อ๋อเราไล่ไปแล้วนี่เนอะ พูดเพลินแม็กซิมแม็กซิมเนี่ยไฟท์ที่แล้วเนี่ยเจอกับนักมวยที่ ดูรูปร่างใกล้เคียงกันแต่ก็ถือเป็นนักมวยที่ตัวใหญ่ด้วยหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่สูงกว่านาบิลอีก นะหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เซนสูงกว่านาบิลอีกนะครับแล้วก็รูปร่างเนี่ยสูงใหญ่ นะวันนั้นรู้สึกว่าน้ำหนักจะมามากกว่าทางด้านแม็กซิมด้วยมั้งแม็กซิมน่าจะมาหนึ่งร้อยหกสิบแปด ส่วน อาราซิโอหนึ่งร้อยหกสิบเก้าด้วยผมถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่าดูรูปร่างใหญ่กว่าแต่ว่าดูพอขึ้นเวทีมาเนี่ยดูเนื้อตัวโครงสร้างเนี่ยทางด้านแม็กซิมดูใหญ่ ใหญ่กว่า นะครับแล้วก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเอง หนึ่งเลยผมมองว่าอาวุธแกคงหนักจริงแหละ นะเพราะว่าทางด้านอาพาริซิโอเนี่ยเขาเป็น เขามีดีกรีแชมป์อยู่นะ มีดีกรีแชมป์คิกบ็อกซิ่งอยู่นะ อ่าแต่พอโดน หมัดของทางด้านไอ้เจ้าแม็กซิมไปเนี่ย ผมใช้คำว่าถอดเลยนะ เออโดนหมัดลูกนั้นนะเมาปุ๊บลุกขึ้นมาเนี่ย รู้สึกเลยว่าไม่ไหว นะครับพอมาโดนศอกย้ำเข้าไปถอดเลยไม่เอาแล้ว นะครับจริงๆเนี่ยมัน ถ้าจะกัดฟันลุกมันได้อยู่แล้วนะแต่ว่าเขาไม่เอา นะเขาไม่สู้เลย มันก็คงน่าจะหนักจริงแหละแล้วก็ ก่อนหน้านี้ที่ผมเห็นฟอร์มการชกของเขาอะนะ เอ่อเป็นในรายการอื่นอะ ก็ออกหมัดค่อนข้างดีแล้วมันก็หมดหมัดเขาค่อนข้างรุนแรงอะนะครับเพียงแต่ว่าในรายการวันที่ผ่านมามันยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ไงเออแต่ดูแล้วน่าน่าจะแรงแหละเพราะว่าทางด้านอาพาริซิโอเนี่ยรู้สึกจะถอดเลยนะดูดูแบบเหมือนแบบ แหยงหมัดเลยอะนะครับ แต่ว่าด้วยรูปมวยยังดูไม่ค่อยออกนะแต่ว่าตัวใหญ่ อ่าวันนี้เนี่ยมาชกกัน นะ ไฟที่แล้วมังกรดำนะครับดูมีเลทมีราคานะ เพราะว่าอะไรเพราะใหญ่กว่าแต่ต้องบอกว่าฝีมือเป็นรองฝีมือ อ่าความเป็นมวยเป็นรองนะครับวันนี้มาเนี่ยไม่ ไม่ใหญ่กว่าเขาแล้วนะ เผลอๆผมดูจะเล็กกว่าด้วยนะ อ่าวันนี้ยังไม่ได้เทียบสัดส่วนกันหรอกแต่ลองดูคร่าวๆจากสองไฟดูเหมือนจะเล็กกว่าจะบางกว่า นะครับจะเตี้ยกว่า แล้ววันที่เขาชกอ่าไอ้สองต่อหนึ่งเนี่ยที่ผมเห็นใน street fight วันนั้นเขาก็ชก ตัวเล็กกว่า คู่ชกอ่ะฉะนั้นส่วนใหญ่ ที่แชร์แปงเจอมาเนี่ยยิ่งถ้าเขาเคยชกในเวทีในในประเทศไทยเรานะพวกเวทีราชดำเนินอะไรเงี้ยรับประกันว่าเขาเขาต้องใหญ่กว่าคู่ชกแน่นอนเพราะว่าเวทีมาตรฐานบ้านเราเนี่ย นักชกสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบมันไม่ค่อยมี นะครับร้อยแปดสิบห้านี่ก็สูงปี๊ดป๊าดแล้วจริงๆสูงร้อยแปดสิบก็ถือว่าสูงแล้วนะและสูงร้อยเก้าสิบเนี่ยรับรองว่าสูงกว่าทุกคนแน่นอน นะวันนี้มาเจอนักมวยตัวเท่ากันเลยมันจะลำบากหรือเปล่านะไฟที่แล้วที่ชก เต็งหนึ่งได้ที่สามารถออกอาวุธได้ง่ายๆเนี่ยเพราะว่าเต็งหนึ่งเขาสั้นกว่านะ เขาจะชกแต่ละทีเขาต้องเอื้อมอ่ะ ส่วนแชร์แปงเนี่ยแค่ดักเฉยๆเองมันก็เข้าเป้าแล้ววันนี้จะต้องมาเจอกับทางด้านนักชกรัสเซียที่ เรียกได้ว่าออกหมัดได้ดีอ่ะนะครับแล้ว ผมว่ารูปร่างช่วงชกเผลอๆเขาจะยาวกว่าด้วย นะและการออกหมัดเนี่ยผมดูว่าเขาไวนะ รัสเซียดูไวกว่าทางด้านแชร์แปงปากุมู นะ วันนี้ดูนะ ถ้าเทียบกันอ่ะกระดูก กระดูกมวย เอากระดูกทั้งมวยไทยมวยทุกอย่างกระดูกความเจนเวทีแชร์แปงโปโกมูดีกว่าแน่ๆ นะครับเพราะแชร์แปงโปโกมูเนี่ย สถิติรวมเขารู้สึกว่าจะชกมาสิบเจ็ดไฟต์มั้งแพ้สามหรือเปล่า หรือแพ้สี่เนี่ยแหละส่วนทางด้านไอ้เจ้าแม็กซิมเนี่ยสิบไฟต์ชนะรวด นะครับอาจจะมีเล็กๆน้อยๆปะปลายบ้างนะไม่เกินสักยี่สิบส่วนทางด้านแชร์แปงอาจจะเกินยี่สิบกว่าๆนะแล้วก็รูปร่างมวลกล้ามเนื้อก็ดูไม่หนีกันละอ่ะผมว่าไม่หนีกันเยอะนะครับอายุอานามล่ะอายุอานามความเป็นผู้ใหญ่ทางด้านแชร์แปงจะดูเป็นผู้ใหญ่กว่า นะ อ่ะอันนี้คือรูปแบบของกายภาพนะครับแต่มาดูเรื่องลีลาการชกลีลาการชกเนี่ยมองว่าความรวดเร็วเนี่ยเป็นทางด้าน แม็กซิมรวดเร็วกว่า นะความหนักแรงของหมัดนะส่วนตัวผมเองเนี่ยยังมองว่าแชร์แปงไม่ยังไม่หนักแรงอ่ะ ถ้าหนักแรงเนี่ย เต็งหนึ่งต้องหลับไปแล้วเหมือนวันที่เจอเมนซิคอฟอ่ะอันนั้นหลักหนักแรงด้วยน้ำหนักของ รูปร่างด้วยตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะ เต็งหนึ่งล่วงลงไปลุกขึ้นมาได้สองครั้งและครั้งที่สองที่ลุกขึ้นมาไม่ได้มีอาการเมาด้วยนะขึ้นมาบวกมาสู้ได้คือเมาอ่ะแต่ไม่ได้เมาถึงขนาดเมาสู้ไม่ได้อ่ะ นะเมาเมาบวกเมาแลกได้ฉะนั้นผมมองว่าไม่หนักเท่าไหร่ นะครับส่วนทางด้าน มักซิมบักทินเนี่ย เอาต่อยทางด้าน อาพาริซิโอถอดเลย ผมมองว่าอาวุธเขารุนแรงจน รู้สึกว่าไม่อยากสู้แล้วอ่ะทั้งหมัดทั้งศอกนะครับส่วนไฟต์ก่อนหน้านั้นที่เห็นก็ถือว่ารุนแรงใช้ได้นะ อ่า ฉะนั้นวันนี้ผมมองว่า ความรวดเร็วของ แชร์แปงเอ้ยของแม็กซิมเนี่ยจะอยู่เหนือแชร์แปงนะครับถึงแม้ว่าแชร์แปงเนี่ยจะมีความเป็นมวยที่มากกว่ามีการออกอาวุธของมวยไทยที่ดีกว่า วงในดีกว่าศอกดีกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่สุดท้ายแล้วความรวดเร็วอ่ะ นะและอาวุธของทางด้าน อ่าแม็กซิมเนี่ยมันเป็นอะไรที่คาดไม่ถึงไม่มีในกระบวนการฝึกที่แชร์แปงฝึกมาแน่นะมันต้องเป็นการแก้ไขไหวพริบ เฉพาะหน้านะครับแล้วแชร์แปงเพิ่งฝึกมวยมาปีเศษเอง นะผมมองว่าลูกแก้ลูกกันยังมีไม่มากหรอกวันนี้อาจจะ สายต่ำ นะผมมองว่าสายต่ำเลยแล้วก็มองว่าทางด้านแม็กซิมน่าจะ ชนะได้อย่างไม่ยากนะคู่นี้มอง อยากจะบอกว่าเป็นหยิบสดอีกตัวหนึ่งเลยด้วยซ้ำนะครับสำหรับทางด้านแม็กซิม บักกินนะบักทินนะกับทางด้านแชร์แปงมองไปทางแม็กซิมบักทินนะครับชอบไปทางแม็กซิมนะแต่ผมว่า rate น่าจะเปิดไปทางเขาแหละอยู่ที่ว่าจะต่อมากน้อยแค่ไหนนะแต่คิดว่าน่าจะต่ออยู่ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะ คือ rate น่าจะอยู่สัก ห้าสาม อ่า ห้าสามเจ็ดสี่ประมาณนี้นะ คิดว่าไม่น่าจะตื้นกว่านี้ ถ้าลึกกว่านี้ได้นะแต่ไม่น่าจะตื้นกว่านี้ นะครับรู้สึกว่าส่วนตัวผมดูเป็นต่ออยู่พอสมควรอ่ะนะแต่คนเปิดเลทเขาอาจจะดูความเป็นมวยทางด้าน เจ้ามังกรดำมีความเป็นมวยมากกว่าก็ได้นะแต่ผมชอบเพราะว่า วันนี้เนี่ย ทางด้านโปโกมูไม่ได้แบกล่ะ อ่า ไม่ได้แบกไม่มีใครแบกแน่นะครับ เจอรูปร่างใกล้ๆกันเผลอๆจะสูงกว่านะวันนี้ไม่เหมือนวันที่เจอเต็งหนึ่งดูความหนักแรงทางด้านบักกินหนักแรงกว่าด้วยนะวันนี้ฟันธงไปทาง บักกิน อ่าอ๋อขออภัยชื่อมันเรียกยากแม็กซิมบักทินนะครับชาวรัสเซีย อ่ะก็จบลงแล้วสำหรับทัศนคติวิเคราะห์วิจารณ์วันนี้นะครับวันหน้ามีคู่มวยดีๆรายการดีๆจะเอามานำเสนอให้ได้รับฟังรับชมกันนะครับวันนี้ให้ไปสองคลิปเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ นะครับจะเข้าช่วง วันหยิบสดปลดในอากาศนะครับก็จะเป็น มวยในรายการเนี่ย หยิบสด นะที่คิดว่าชัวร์ นะแต่ว่า ก็เหมือนอย่างรอบที่แล้วนะปตทผมก็บอกว่าผมสู้ครึ่งตัวนะสองคู่ครึ่งนะมีแถมให้ตัวหนึ่งคือลาบาดอนนะก็จะเป็นสไตล์นั้นน่ะคือถ้าเลทมันลึกแต่ว่ามันมัน มันไม่ได้แบบว่าชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะผมก็จะบอกนะครับว่าอันนี้คู่นี้อาจจะหยิบสดนะแต่ว่าให้เอ๊ะไว้นิดนึงนะวันนั้นก็ปตทก็ไปนะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะคัดมาให้แต่กี่คู่เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ